สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BC-BAT Online Class นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะคริลิก แบบกั้นใช่ป่ะครับแล้วนี้
ใช่ที่ใช้อะคริลิกทำตัวนี้
วันนี้เรา ได้รับเชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทางด้านอะคริลิกนะครับ จากที่ไหนครับ
บริษัทแพนเอเชียครับเป็นโรงงานผลิตแผ่นอะคริลิก
อันนี้เราเริ่มตัดมาก่อนเหรอครับ หรือว่ายังไงครับ
ใช่ก่อนที่เราจะเริ่มตัดตัวทำของฉาก partition อะคริลิกครับก็อย่างที่บอกว่าเริ่มต้นคือเราจะต้องมีการทำแบบก่อน
ครับ
ซึ่งรูปแบบของตัวฉากกั้นอะคริลิกตัวนี้เราสามารถที่จะออกแบบ ได้ตามที่เราต้องการได้เลยเพราะเราใช้ตัวโปรแกรมในการออกแบบแล้วก็ใช้เลเซอร์ตัด
ครับ ใช้เลเซอร์ตัดนะครับอ๋อจะได้ ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับก่อนอื่นเราทำไงก่อนครับ
ก็ หลังจากที่เราได้ออกแบบแล้วก็เลเซอร์ตัดไปแล้วนะครับก็เราจะได้ตัวฉากขึ้นมาตัวนี้เราออกแบบเพื่อที่จะให้ง่ายสำหรับคนที่เอาไปตั้งหรือว่าใช้งานก็คือเป็นลักษณะแบบน็อกดาวน์ก็คือเสียบประกอบได้เลยก็จะมี
ครับ อืม ครับ อืม
ฉาก1อันตัวนี้นะครับแล้วก็
ครับ
จะมีขาตั้ง
ขาตั้งใช้กี่อันครับสองอัน
2อัน
สองอัน
ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวฐาน
ครับ อ๋อเป็นฐานรอง
ฐานรองในที่นี้เอาไว้ทำอะไรก็คือว่าสำหรับการตั้งขาตั้งเสร็จแล้วเนี่ยฐานรองเนี้ยเอาไว้สำหรับติดกาวสองหน้ายึดระหว่างตัวโต๊ะหรืออะไรประมาณนี้เพื่อให้ฉากกั้นแข็งแรงต
อือฮึ อ๋อ ครับ
ัวนี้
กาวสองหน้าก็อยู่แล้วใช่ป่ะครับโอ
เราลองมัน อยู่แล้วครับแน่น้เลยแน่นเลยใช่ครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราลองมาประกอบกัน
สบายเลยนะฮะ ครับผม
ตัวนี้ดู นี้
หลังจากที่เราได้แกะกระดาษออกแล้วนะครับก็จะได้เป็นอะคริลิกที่ใสๆแบบนี้
ใสๆแบบนี้ใช่
ใสๆแบบนี้ออกมา
ก็อันนี้คือต้องอธิบายนิดนึงก็คือว่าข้อดีของคุณสมบัติของอะคริลิกอย่างที่เห็นก็คือมันจะใสเหมือนกระจก
อ่าฮะ
เวลาเรามองหรืออะไรปุ๊บมันก็จะไม่มึนหัว
ครับ ครับ
มองชัดเจนอันนี้ก็คือข้อดีในการที่เอามากั้นเห็นไหมครับ
ทดสอบ อ๋อใสเลยนะครับ
ใสใสกริ๊กอะไรประมาณนี้ก็จะได้รูปแบบอย่างนี้ประมาณนี้
อายุการใช้งานเป็นยังไงบ้าง
แล้ว ยาวนานยาวนานมากถ้าใช้ภายในอาคารหรือว่าข้างในเนี่ยไม่โดนแดดก็อยู่ได้10 ปีอยู่แล้ว
โอ้10 ปีเลยโอ้คุ้มนะครับคุ้ม
ใช่ไม่ฝ้าไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้
ครับ
แล้วก็ เรื่องของการทำความสะอาดก็ง่าย
อืม
ใช้แค่ผ้าชุบน้ำมันหมาดเช็ดทำความสะอาดถ้าเป็นรอยนิ้วมือเป็นอะไรพวกนี้
อืม
เราก็สามารถทำความสะอาดได้หรือเป็นแอลกอฮอล์ได้ใช่ใช่
ดูแลง่ายนะครับ อ่ะโอเคครับเรามาดูการประกอบทำไงบ้างครับ
ประมาณนี้ ก็หลังจากที่เราได้ตัวฉากกั้นแล้วก็แบบที่เราทำก็คือจะมีขาตั้ง
อ่า
2อันนะครับแล้วก็จะมีฐานรอง ตัวนี้
ครับ
2อันก็เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันดู ในตัวนี้นะครับ
อ๋อเสียบอย่างนี้ก่อน
อ่าฮะ แล้วก็ โอเคเดี๋ยวเรา
อ่า ตั้งไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็ยกขาตั้งคนนี้เข้ามาตั้งเสียบ
ยกขา
แล้วก็
อืม
วิธีการจะง่ายมากเพราะว่ามันเป็นแบบน็อกดาวน์ก็คือ
อืมถอดประกอบได้
ถอดประกอบได้เลยใช่เรา
ครับ
หลังจากที่ถ้าเกิดว่าเราเลิกใช้หรืออะไรก็สามารถที่จะเก็บได้เลยตัวนี้
ใช้งานแล้ว ครับโหง่ายมากเลยอ่ะ
อ่าฮะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือถ้าเกิดไปใช้งานตามโต๊ะก็เอากระดาษกาวสองหน้า ตัด
อืมครับ
ติดตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลย
อ่า อืมติดไปเลยนะครับ
ก็ยึด แน่นตรงนี้
ครับได้
เพียงเท่านี้ก็สามารถมีตัวฉากกั้นขยับตรงนี้ต้นฐานก็แน่นเลยไม่ไปไหน
ครับ โอ้สะดวกนะครับสะดวกต่อการใช้
ใช่ใช่ ถ้าเลิกเวลาเลิกใช้หรือว่าโควิดหมด
ครับ
เราก็สามารถที่จะถอดตัวเนี้ยเก็บ
อ่า
ได้
สนใจ อยาก ติดต่อเบอร์ได้เบอร์อะไรครับ
ติดต่อ ก็ถ้าเกิดติดต่อเข้ามาก็เบอร์ 02 นะครับ 326 0500 หรือเข้ามาที่เว็บไซต์ก็ได้เว็บไซต์ก็
ครับ
www.panglas.com panglas.com ครับ
โอเคครับ
S ตัวเดียวก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ตัวนี้ครับ
ครับ อ่ะวันนี้เราก็ได้ประกอบนะครับอะคริลิกแบบใสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผม ครูกิติกรนะครับ และพี่บอลนะครับก็ขอตัวลาก่อนนะครับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ